วันนี้นะคะเราจะมาใช้เงินนะคะหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท
ห้าหมื่นห้าแต่น่ารักมากเลยนะทุกคนมันน่ารักมากเลยอ่ะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาทนะคะ
เลย
Happy Happy Birthday สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ช่อง Amy Kitiya นะคะซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะเราอยากพาทุกคนนะคะไปช็อปปิ้งไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยแอมจะใช้เงิน หนึ่งแสนบาทนะคะให้หมดภายในหนึ่งวันนะคะซึ่งโดยปกติต้องขอเกริ่นก่อนนะว่าเวลาจะใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีการคิดนะคะก่อนที่จะใช้นะเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหาเงินเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแอบขี้งกนะคะ <laughs> ก็ต้องบอกนิดนึงเนาะเออแต่ว่าวันนี้เราอยากทำนะคะเป็นคอนเทนต์หนึ่งแสนกันนะคะซึ่งจะพาเพื่อนไปช็อปนะแต่ว่าอย่างหนึ่งนะคะที่แอมตั้งใจที่จะไปซื้อมากๆเลยนะก็คือ iPad ค่ะทุกคนซึ่งแอมไม่ได้ซื้อมาใช้เองเนื่องจากเราอะชอบติดมือถือกับแบบใช้คอมมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องแอดมินของเรานะคะที่อยู่กับแอมมานานมากๆแล้วเนี่ยก็คือน้องนะคะขยันมากแล้วก็มีการพัฒนานะคะซึ่งแอมอะจะพูดย้ำๆเสมอเนาะว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยู่ใกล้ตัวแอมหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มีการพัฒนาอะไรเงี้ยเราก็อยากดันนะเพราะว่าเราชอบ environment ของคนขยันนะคะแล้วก็พัฒนาเนาะซึ่งเราเนี่ยก็เลยอยากซื้อนะคะเป็น iPad ให้น้องเนาะเพราะว่าน้องก็บ่นๆว่าแบบพี่แอมเออแบบ
iPad มันสวยนะแล้วก็เห็นน้องแอบแชร์บนหน้า Facebook นะคะเราก็เลยรู้สึกว่า
จัดให้สักเครื่องเลยแล้วกันวันนี้จะซื้ออะไรอีกยังไงอีกนะคะเดี๋ยวลองรอไปติดตามชมกันนะซึ่งหน้าผิวสดของแอมเนี่ยจะเป็นผิวแบบนี้นะทุกคน คนถามเยอะมากว่าพี่คะพี่ใช้สกินแคร์อะไรทำไมหน้าไม่เคยมีสิวเลยจริงๆในแอมทำนะคะเป็นคลิปวิดีโอสกินแคร์ที่แอมใช้ประจำประจำนะทุกคนก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่แอมทำประจำเลยเนี่ยทุกวันนะคะที่ไลฟ์นะก็คือกิน Royal Jelly นะคะนมผึ้งกินคอลลาเจนด้วยนะคะกินทุกวันจริงๆทุกเช้าต้องอัดทุกวันเพราะว่าสองอันนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องผิวนะคะแล้วก็คนที่เป็นสิวเนี่ยตอนนี้นะคะก็คือสิวยุบที่สำคัญคือช่วยบำรุงสมองด้วยนะคะเวลาที่เรานอนน้อยตื่นมาไม่อ่อนเพลียนะคะแล้วก็ลดอาการผมร่วงนะแต่ว่าอันเนี้ยขายดีมากคือลูกค้านะคะที่แบบกินอ่ะเขาบอกว่าคอลลาเจนแบรนด์อื่นที่เขากินมาบางทีมันจะเหม็นคาวหรือแบบหวานเลี่ยนใช่ปะแต่ของเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะแล้วก็ไม่เหม็นคาวเป็นกลิ่นเบอร์รี่อร่อยมากลองเข้าไปดูนะรีวิวกันได้นะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นเคล็ดลับที่เราอ่ะใช้จริงกินจริงเดี๋ยวแอมนะคะจะไปแต่งหน้านะคะในไลฟ์แป๊บหนึ่งนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวออกไปช็อปปิ้งกันจ้าไปจ้า ตอนนี้นะคะกำลังไลฟ์อยู่ใน Facebook Page นะคะซึ่งไลฟ์แต่งหน้าอยู่นะก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยทักทายหัวใจกันมาเต็มเลยนะคะซึ่งตอนนี้คนดูอยู่ หนึ่งพันสองร้อย คนนะคะจะบอกว่าใครนะคะที่อยากดูแต่งหน้านะคะก็สามารถมาติดตามกันได้นะคะที่ Facebook Page Amy Kitiya นะคะซึ่งเราเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันตลอดนะจ๊ะและทุกคนก็น่ารักกับแอมมากๆเลยนะคะหลายๆคนแบบหัวใจกันรัวๆเลยนะจ๊ะ น้องแอดมินเรามาแล้วนะจ๊ะเมื่อคืนนอนกี่โมงคะ
ประมาณตีหนึ่งได้ค่ะ
ตีหนึ่งนะคะส่วนเจ้าของแบรนด์ก็คือนอนตีสอง
นะคะเราจะไม่หลับไม่นอนกันนะคะตอนนี้ก็กำลังไลฟ์อยู่ขอดูรูป before หน่อยได้ไหม ขอแบบใกล้ๆรูป before นะคะก็เป็นสิวแบบอักเสบอะไรต่างๆนี่ให้ดูนะคะ
อันนี้คือร้องไห้มาให้พี่แอมดู
อันนี้คือร้องไห้มาให้แอมดูนะเพราะว่าน้องก็บอกนะว่าแบบ
พี่แอมหนูไม่ไหวแล้วสิวแบบเป็นหนักมากอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
คือหน้าน้องจริงๆนะอ่ะแล้วก็ให้ดูหน้าตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือหน้าตอนนี้นะคะหน้าปัจจุบันนะคะเพราะว่ากินนมผึ้งกับคอลลาเจนทุกวันนะคะก็คืออัดวันละสองซองมันเห็นผลนะคะแล้วก็ไม่ได้ให้ลองแค่คนเดียวนะคะคือมีรีวิวเยอะมากสามารถเข้าไปดูได้นะคะที่เพจอมรีไทยแลนด์เนาะอืมเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพากันไปช้อปปิ้งหนึ่งแสนบาทเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะได้อะไรกันมาบ้างนะจ๊ะเออไปจ้า ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในห้างกันแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะไปดูกระเป๋านะคะในช็อป แอล วี เดี๋ยวไปดูกันว่าเราอ่ะจะซื้อกระเป๋าอะไรยังไงนะเพราะว่า วันนี้นะคะเป็นวันเกิดหนูรีนั่นเองนะคะจะบอกว่าแอมอ่ะไม่ได้ซื้อกระเป๋าให้ตัวเองนะทุกคนแต่ว่าแอมจะมาซื้อกระเป๋านะคะให้หนูรีเป็นของขวัญวันเกิดนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะโดนค่ากระเป๋าไปเท่าไหร่นะจ๊ะไปเลยจ้า ทุกคนค่ะจะบอกว่าแอมอะดูรุ่นที่แอมมาอยากซื้อให้หนูหลี่มาแล้วจะบอกว่ามันน่ารักมากแล้วแบบโชคดีมากนะคะที่แอมมามาที่สาขาอิมโพเรียมนะคะแล้วก็พี่พนักงานเขาบอกว่ามีด้วยทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าสีอะไรตื่นเต้นมากเลยนะคะซึ่งเอาจริงๆว่าแอมอะอย่างที่เล่าให้ฟังนะว่าแอมอะไม่ได้ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ตัวเองมานานแล้วแต่อันเนี้ยเห็นเป็นวันเกิดเพื่อนแล้วแบบหนูหลี่เป็นคนน่ารักกับแอมมากทุกคนคือไม่ว่าแอมอะจะออกผลิตภัณฑ์อะไรมาหรือก่อนที่แอมเริ่มทำแบรนด์อะคือหนูหลี่คอยแบบรีวิวให้ฟรีหรือแบบช่วยเหลือแอมแบบว่าโดยที่แอมไม่ต้องร้องขอซึ่งเพื่อนแบบเนี้ยมันหายากทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องจัดน่ารักมากเลยทุกคนดูนี่ เป็นแบบคาดเนาะขอลองขอลองสะพายได้ปะคะ
ตัวห้าหมื่นห้าพันบาท
ห้าหมื่นห้าใช่ปะขอลอง
ได้
อันไหนสีไหนขายดีอะ
ที่จริงสีดำขายดีค่ะ
สีนี้เก๋เนาะ เก๋เนาะยังไงหรือเราจะต้องซื้อแบบเป็น twin กับหนูหลี่อะไรอย่างนี้ ขอบคุณนะคะอุ้ยทุกคน
อุ้ยน่ารักอ่ะ
สวยมาก มาช็อปกระเป๋านะคะวันเกิดหนูหลี่นะทุกคนนี่น่ารักทั้งคู่เลยนะคะ สีนี้คือน่ารักมากอันนี้น่าจะเหมาะกับหนูหลี่สีนี้ก็แบบสวยทุกคนคนสรุปเราได้ใบนี้ไปนะคะมันน่ารักมากดูสีสิแล้วก็สะพายได้ด้วยนะคะคือแบบเก๋เวอร์ซึ่งแอมคิดว่าเหมาะกับหนูหลี่มากๆเลยนะทุกคนนี่จัดไปนะคะห้าหมื่นห้านะจ๊ะวันเกิดเพื่อนไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะไปซื้อของนะคะป๊อปทำงานกับพี่มากี่ปีแล้ว
สองปีสองปีกว่าๆได้แล้วปะ
สองปีกว่าๆแล้วคิดว่าตัวเองได้เรียนรู้อะไรบ้างไหม
เยอะเยอะแบบเยอะก้าวกว่าคนอื่นเขาเยอะอะมันมันมันกระโดดเยอะมากอะทุกคนแบบคนอื่นยังทำอะไรอยู่แต่นี่ก็คือแบบไปสูงกว่าเพื่อนอะที่
เออ
ที่เพื่อนไม่สามารถทำได้อะเหมือนแบบเพื่อนก็จะ
ใช่
เฮ้ยทำไมมึงเป็นแบบขนาดนี้เลยวะอะไรเงี้ยแบบ
ก็เก่ง จริง
<laughs> ก็เก่ง <laughs> แล้วคือน้องก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะว่ามีการพัฒนาตัวเองตลอดนะจ๊ะอยู่ด้วยกันมาก็คือไม่มีการหยุดพัฒนาแล้วทุกครั้งที่ให้เงินเดือนคุณป๊อกก็จะพูดว่า ขอบคุณค่ะ แล้วก็นางก็จะมีคำสร้อยบอกว่าหนูจะพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้นะคะ <laughs> ซึ่งนางก็ทำอย่างนั้นจริงๆทุกคนไปเดี๋ยวเราซื้อของกันดีกว่า ได้ข่าวเปรยๆว่าอยากได้ iPad
โอ้ย ไม่ก็จะเก็บเงินซื้อเองอะเซอร์ไพรส์อีกแก
จริง จริงวะนะ <laughs> เงินเดือนก็ได้เยอะแล้ว <laughs> อ่านี่ iPad Air น่ารักมากทุกคน พกพาสะดวก ดูนี่ความน่ารัก
ด้านได้นะคะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าราคาจะเริ่มต้น หกสิบสี่จิกค่ะ หมื่นเก้าเก้าร้อย
หมื่นเก้าเก้าร้อยถ้าเกิดว่ากี่จิกนะหกสิบสี่
หกสิบสี่ใช่ค่ะลง
ถ้าสองห้าหกล่ะคะ
สองห้าหกจะสองหมื่นสี่เก้าร้อย
สองหมื่นสี่แล้วอันนี้มันต่างกันยังไงอ่ะ
อันนี้จะเป็นใส่ซิมได้ค่ะ อันนี้เป็นต่อ Wi-Fi
เป็นรางวัลของคนขยันนะคะ วันนี้นะคะบอกแล้วว่าเรามีปฏิบัติการก็คือใช้เงินวันละแสน ถามว่าซื้ออะไรให้ตัวเองหรือยังอ๋อยัง ยังไม่รีบใช้นะคะ ให้ตัวเองยังนะคะ โอ๊ยน้ำตาคลอเบ้า
ไม่ไม่เคยแบบมีใครให้ขนาดนี้ไงเหมือนแบบ
อะไร <laughs> ดูดูร้องไห้
ขอบคุณค่ะ
เป็นอะไร เออ ก็ขยันก็เอาไป มีการดราม่าทุกคน มันร้องเดี๋ยวแอมจะร้องตามนะ และจะบอกเลยว่าปีนี้แอมตั้งใจว่าแอมอะอยากปั้นแบรนด์แอม ก็คือจะมีแม่ทีมต่างๆ แล้วน้องป๊อปก็คือเป็นแอดมินแอมที่อยู่กับแอมมานานใช่ปะน้องก็จะรู้ว่าต้องทำอะไร น้องก็แบบไปช่วย train ไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆว่าเราอะ ไม่ต้องบอกให้น้องทำแต่น้องทำเองอะซึ่งแบบเออ ก็คนดีๆก็หายากเหมือนกันนะ ก็โดนไปนะคะ iPad หนึ่งเครื่องกับเคสนะคะ
จริงนะทุกคนใครอยู่กับพี่แอมแล้วแบบขยันนะพี่แอมให้หมดเลยนะทุกคนแบบค่ะถ้าเกิดเขารักใครอะ
ก็คือมีบ้านให้บ้าน มีรถให้รถ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไม่ไม่ได้ให้ขนาดนั้นนะ ไม่ต้องแอดมาหา เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะให้ทุกอย่างเลยเปล่าไม่ไม่ไม่ ทุกคนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราจะพากันไปซื้อน้ำหอมนะคะ เป็นร้านนี้เลยค่ะ ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านที่แอมมาซื้อน้ำหอมนะคะ แล้วจะบอกว่าเขามีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อที่เป็นแบบแบรนด์ niche จริง ๆ ที่ ราคาสูงแต่หอมมากทุกคนมาตามเข้ามาเลย คือต้องบอกประวัตินิดนึงนะว่าแบรนด์เนี้ยเขามีมาแบบช้านานแล้วแล้วก็เขาเป็นแบรนด์ที่แบบทำมาเพื่อราชวงศ์อะไรอย่างเงี้ยของอังกฤษใช่ไหมคะมีตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ตอนเนี้ยปี สองพันสิบสอง แล้วใครดูคลิปนี้ลองลบกันมาหน่อยว่ามันจะได้ประมาณกี่ปีนะทุกคน
อืมหอมมาถึงนี่แหละใส่แมสยังแบบหอมอ่ะ
จริงว่าหอมปะ เฮ้ย มันเป็นกลิ่นแบบ unique อะซึ่ง รอบที่แล้วนะคะ ที่เรามาช็อปที่นี่เนี่ย เราซื้อนะคะ เป็นขวดสีทองให้คุณแม่เสียปานก็คือขวดนี้เลยทุกคน ขวดนี้ราคาเท่าไหร่อะคะลูกราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะคะ รอบที่แล้วเราจัดน้ำหอมให้คุณแม่นะ เพราะว่าแอมจะบอกนะว่าทุกคน คือแอมอะไม่ว่าใครจะช่วยเหลือแอมหรือแบบใครที่ support แอมอยู่ข้างๆแอมอะแอมไม่เคยลืม แล้วคุณแม่เป็นคนที่แบบน่ารักกับแอมมาก คือบางทีอะแอมออก product มาอย่างเงี้ยแม่แอบมาซื้อถามน้องแอดมินดิ คือแอบมาซื้อเองแล้วก็เอาไปรีวิวให้ทั้งที่แบบเราอะไม่เคยขอไม่เคยอะไรเลย เมื่อประมาณวันก่อนนะคะแอมมาซื้อน้ำหอมให้ตัวเองนะ แล้วก็ได้มีการคุยกับเซลล์เซลล์เขาเลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีน้ำหอมนะ เป็นแบบกลิ่นใหม่ของแบรนด์เนี้ยกำลังจะมาก็เดี๋ยวมาเจอกันเนี่ยอันเนี้ยสองวันแล้วนะคะ เราก็เลย เดี๋ยวจัดขวดนี้แล้วกัน ทุกคนอันนี้นะคะ จะเป็นน้ำหอมนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาททุกคน ซื้อให้ตัวเองยังไม่กล้าซื้อเลยนะ ซื้อให้คนอื่น งงมาก iPad เนี่ย ซื้อเองไม่กล้าซื้อกระเป๋าเนี่ย ปีนี้ยังไม่กล้าซื้อของตัวเอง ซื้อให้คนอื่น กูก็บ้าเหมือนกันนะคะ มาเป็นคนบ้าด้วยกันไหมคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะซื้อของให้ตัวเองสักที หลังจากที่เราซื้อให้คนอื่นมาเยอะแล้ว ของที่ซื้อให้ตัวเองก็คือ นี่ค่ะ ขนมปังต่างๆนานา เพราะว่าตอนนี้ดิฉันหิวมากทุกคน ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเซอร์ไพรส์หนูหลี่ แต่นางยังไม่รู้นะจ๊ะ เดี๋ยวลองโทรถามนางก่อนว่านางอยู่บ้านหรือเปล่านะ ยังไงล่ะคุณผู้ชม
อยู่บ้านหรือเปล่าถามก่อนว่าอยู่วะ
อยู่บ้านหรือเปล่า แอบไปหาผู้ชายหรือเปล่าหนึ่ง
ฮัลโหล
ลี วันนี้เธออยู่บ้านปะเนี่ย
อยู่
เธอถ่ายงานเสร็จยัง
ประมาณยังเลย
อ๋อ เออ จะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะส่งแกร็บไปที่บ้านนะ
ได้ได้มา
เออเออเออ
A few moments later.
สวัสดีค่ะ
เห็นอะไรบางอย่าง เธอเป็นแกร็บเหรอ
Happy birthday
อุ้ยขอบคุณมาก พี่ไอมาถ่ายงานอยู่พอดีเลย
อ่ะ อุ๊ย สวยและรวยมาก
สวยรวยมากเลยแหละไม่บอกก่อนเลยแต่งตัวสวยๆแต่ก็แต่งหน้าไว้แล้ว
เดี๋ยว มอไซค์เนี่ยคือมอไซค์ใคร
ไม่
แฟนเหรอ
มา ไม่ใช่ ตากล้อง
อ๋อ นึกว่าเธอแอบมีกงมีกิ๊กอยู่
มาเข้ามาก่อนมา
อุ้ยนี่ทุกคน อยากให้นางเปิด
อุ้ย เธอจริงเหรอ
เปิดดูก่อนอาจจะไม่ใช่ข้างในก็ได้
อ้าว
เออ <laughs> ล้อเล่น
อาจจะเป็นของหลอกเอ
อาจจะเป็นหลอกหลอกหยอกหยอกเพื่อนอย่างนี้
อ
ไม่น่าหลอกหรอกระดับระดับคุณ Amy kitiya แล้ว เอานี่เธอมาจากบ้านเหรอ
อะไรนะ
เธอมาจากบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันขับรถมาจากบ้าน
อ๋อทางผ่านพอดีทางผ่านพอดี
ไม่ผ่านหรอกค่ะ ตั้งใจมาค่ะ สี่สิบ โล คุณผู้ชมเพื่อนบอกทางผ่านสี่สิบ
จริงเหรอ
กิโลค่ะ
จริงเหรอ
เปิดดูก่อนว่าชอบหรือเปล่า
อุ๊ย อุ๊ยตื่นเต้นอ่ะ อุ๊ย
หุยหุยอ่ะถือให้ถือให้อ่ะ
ไม่อยากจะบอกเลยว่า
ว่า
ฉัน
ฉันอะไร
อุ๊ย อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ อุ๊ยจะบอกว่าเป็นแบรนด์เนมชิ้นแรกในชีวิต
เออ เพราะฉันรู้ไงว่าเธอ
ว่าฉันไม่เคยซื้อแบรนด์เนมใช้เลย
เธอไม่เคยซื้อแล้วเธอก็ไม่ซื้อด้วย
ตำด้วยกันค่ะทุกคนค่ะคือแบบว่า
นี่
เออนี่เจ้าแม่
เต็มโต๊ะไปเลยค่ะ
เจ้าแม่
ยั่วยั่วจ้า
เจ้าแม่ของกินทุกคนไปติดตามได้นะคะ ช่องพี่ไอ ใครชอบใส่กินต้องจัดแล้วช่องนี้นะคะ
เธอซื้อให้ฉันจริงๆเหรอเนี่ย
เอามาทำคอนเทนต์ต่อหรอกมา เราเล่น
ไม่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 ใช่เลยหรอกเพราะว่าเมื่อกี้เดี๋ยวนะ
ทำไมคะ
มีดอกมาตอนบ้านรกมาก นี่เมื่อกี้เพิ่งกินไปเลย
อุ๊ย เอาอีกแล้วมันช่วยใครก่อน
ฉันรู้แล้วว่ากระเป๋าใบนี้มันได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเพื่อนทุกคนอุดหนุนได้เลยอัมมารีอัมมารีรอยัลเจลลี่พลัสนะคะอันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวเราทุกอันมีไฟเบอร์
คือจะบอกว่านางอ่ะอยู่มาตั้งแต่แบรนด์แอมอะยังแบบเป็นตัว
เออ
test แล้วก็ให้นางลองแล้วบางทีนะเราก็ไม่ได้บอกเพื่อนหรอกเราก็ส่งให้แล้วเพื่อนก็แบบรีวิวให้ตลอดเราถึงบอกว่าบางทีอะเนาะคือเราก็ซื้อกระเป๋าแบบแบรนด์เนมให้เพื่อนอะเพราะว่านางก็
อืม
support เราเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าวันเกิดก็ปีนึงมีหนึ่งครั้งเออกระเป๋าหนึ่งแมท
อุ้ย น่ารักมากเลย
Happy Happy Birthday ขนลุกแล้วหนึ่ง Happy Birthday นะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณ
ไป Happy Birthday หนูหลี่กันด้วยนะคะเออ
มากๆเลย
ตอนนี้เรามาอยู่ในออฟฟิศแล้วนะทุกคนซึ่งนี่อยู่กับคุณแม่ตัวแทนนะคะแล้วก็นี่แม่ทีมของเรานะคะน้องแอดมินต่างๆนะจ๊ะก็กำลังนั่ง train แต่ว่า เราก็จะมีการกินข้าวไปด้วย train ไปด้วยพร้อมๆกันนะจ๊ะที่เรากินนะคะวันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านเฮียบิ๊กนะใครชอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบแซ่บๆอร่อยๆนะคะต้องลองกินร้านนี้คืออร่อยมาก นะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะคะก็ได้มีการเมาท์มอยถามคุณแม่กับน้องนะว่าเป็นยังไงบ้าง
คุณแม่ก็เข้านอนก็เห็นมองออกไปทางหน้าต่างนะคือเห็นแสงเราเข้าใจว่าเป็นแสงไฟแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะสว่างแล้วอะค่ะ
เออ อืม <laughs> คือทุกวันนี้นอนก็คือสว่างไม่เน้นนอนนอนน้อยแต่นอนนะ
ค่ะ
ก็ตอนแรกๆแม่มาบอกว่าช่วยดูน้องเอื้องด้วยนะให้ช่วยขายดีๆนะเป็นไงคะคุณแม่ตอนนี้ดีหรือยังคะ
ดีมากเลยค่ะ
ดีมากแบบไม่ต้องนอนกันเลยนะคะก็ตอนนี้เป็นแม่ทีมได้หนึ่งอาทิตย์กว่าๆเป็นยังไงบ้าง
ก็ แทบไม่ได้นอนเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้า แล้วก็ขอบคุณพี่ๆตัวแทนทุกท่านนะคะ ที่ แบบว่าเข้ามาได้คำชื่นชม บอกว่าที่เห็นน้องเอื้องแล้วก็มีกำลังใจแบบว่าอยากเปิดบิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ขอบพระคุณจริงๆนะคะ
อืม นี่และที่ปังกว่าก็คือน้องเนี่ยขายไปยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะคะ แต่ว่าน้องเอาเงินให้คุณแม่เท่าไหร่
แสนหนึ่งค่ะ
เท่าไหร่นะ
แสนหนึ่งค่ะ
เด็กอายุสิบเก้านะคะมีเงินแสนให้คุณแม่แล้วแล้วที่น้องให้เนี่ยก็เป็นเงินก้อนแรกที่น้องหาได้นะทุกคนเดี๋ยวจะแปะนะคะเป็น Facebook น้องไว้ตรงนี้นะคะก็ไปตามกันได้นะคะซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราจะนั่ง train กันแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอน train เสร็จนะจ๊ะไปละจ้า กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของนะคะที่เราสั่งมาจากในเน็ตนะจะบอกได้เลยนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอะช็อปในเน็ตค่อนข้างหนักเชื่อว่าหลายคนน่าจะเป็นเหมือนกันถ้าอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราซื้อมาแล้วสามารถเพิ่มมูลค่าได้หรือว่าเราซื้อมาปั๊บมันสามารถเอามาใช้ทำงานได้หรืออะไรได้แอมก็จะไม่ขี้งกนะแอมก็จะแบบคิดแป๊บเดียวแล้วแอมก็จะซื้อเลยพอรู้ว่าของสิ่งนั้นอ่ะมันซื้อมาแล้วสร้างมูลค่าได้ค่ะทุกคนเนาะ ทุกคนมันเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้ซึ่งเราก็จะไว้นะคะแล้วมันก็จะไหลไปตามพื้นแล้วมันก็จะดูดฝุ่นดูดผมดูดอะไรต่างๆของเรานะคะน่ารักมากเลย ซื้อมาจากใน Shopee นะทุกคน ก็นั่นแหละ เดี๋ยวกล่องอื่นก็จะนั่งแกะประมาณนี้นะคะซึ่งวันนี้ก็พาทุกคนอยู่ด้วยกันทั้งวันนะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าใครก็ตามนะคะที่อยู่ใกล้ๆตัวเราอย่างเงี้ยที่เขาว่าคอยช่วยเหลือเรา support เรานะคะหรือว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อเราอะไรเงี้ยวันสำคัญต่างๆแบ่งปันความสุขให้เขาทุกคนเพราะว่าคนที่ดีๆหรือคนที่หวังดีกับเรา support เราอะจริงๆอะมันมีน้อยมากเพราะฉะนั้นอะควรจะเก็บคนแบบเหล่านี้เอาไว้ในชีวิตนะคะมันก็เป็นแบบว่าพลังบวกของเราเนาะทุกคนประมาณนี้เลยนะคะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากให้แอมทำคลิปอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะรักทุกคนเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันที่คอย support มาตลอดคอยดูตลอดแล้วก็ให้กำลังใจคอมเมนต์นะคะไม่ว่าจะวิดีโอไหนก็ตามนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย